ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้เราก็ มาอยู่ในเว็บไซต์ PlayOK นะครับ มาเล่น กับทางบ้านนะครับ เล่นหมากรุกกับทางบ้านนะครับ สีดำนะครับ เปิดตำแหน่งนี้น่าจะเป็นเม็ดซ้ายหรือไม่ก็ม้าซ้ายนะครับ เราก็ขึ้นเบี้ย9นะครับเม็ดขึ้นไปยืนตำแหน่งแทนเบี้ยนะครับ ม้าซ้ายมานะครับตัวเต็งม้าซ้ายนะครับจังหวะนี้นะครับ เดินม้านะครับ ไปผูกเบี้ยตรงกลางกระดานไว้ก่อนนะครับ เพราะเป็นจุดยุทธศาสตร์ของม้าซ้ายนะครับ ม้ามาอีกตัวนึงครับโอ้โหท่านนี้แรงมากนะครับ เปิดเบี้ยไปสกัดกันไว้ก่อนนะครับ ม้าตัวหลังของดำนะครับอาจจะมาขโมยได้นะครับ ขึ้นโคนไปรับครับ นะครับขึ้นโคนไปผูกเบี้ยนะครับ จุด center ไว้ก่อนนะครับ ตำแหน่งต่อไปให้ขึ้นโคนนะครับ ขึ้นโคนนะครับ ตาต่อไปนะครับจะเป็นขุนนะครับ สีดำเปิดเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับ ต่อไปขึ้นม้าครับ นะครับ สีดำฉีกม้าออกมานะครับเป็นการขยายตัวหมากนะครับ เรานะครับใช้เรือนะครับ ตัวขวามือนะครับ มากดตำแหน่งใต้เม็ดเรานะครับ สีดำขึ้นขุนนะครับ ขึ้นขุนในตำแหน่งนี้ก็ เลยอีกลำมาได้ไหมครับ เอาเลยอีกลำหนึ่งมานะครับ ก็ลองวัดกันดูนะครับ ขุนดำหนีนะครับถ้าหนีไปอยู่ฝั่งนี้เราก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ จังหวะนี้นะครับเราก็ระเบิดนะครับระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ3ตัวนะครับ ยอมให้กินตัดกลางนะครับ เพราะเราจะโจมตีตรงกลางกระดานนะครับ เดินโคนขึ้นไปนะครับ เลือกที่จะนะครับเอาเบี้ยกินตำแหน่งนี้นะครับ เอาเม็ดกินครับโดนไล่ไหมครับ เอาเม็ดกินจะเป็นแท่นนะครับในอนาคตนะครับ ก็มีเม็ดนะครับกับถ้าเบี้ยกินเราเป็นแท่นนะครับก็มีเม็ดกับม้านะครับ ตำแหน่งนี้เราจะใช้อะไรดีนะครับ ขอใช้ม้าแล้วกันนะครับ ม้าขึ้นไปนะครับ เดินโคนมาไล่นะครับ เดินโคนมาไล่ก็น่าจะต้องกินกันครับ กินเข้าไปนะครับ เดินม้าขึ้นมานะครับ เดินม้าขึ้นมาตำแหน่งนี้ก็ เราน่าจะเดินโคนนะครับ เดินโคนขึ้นไปนะครับ เดินม้ากลับมาดีกว่านะครับ กลับมาตำแหน่งม้าขวานะครับ ตำแหน่งนี้ขึ้นขุนนะครับขึ้นขุนนั้นเราก็คงไปต่อนะครับ เราเม็ดขึ้นไปนะครับ เอาเม็ดขึ้นไปนะครับ เปิดเม็ดตำแหน่งนี้นะครับเราจะกินเม็ดดำนะครับคู่ต่อสู้รู้ทันนะครับ คู่ต่อสู้รู้ทันก็ คงต้องเดินเบี้ยขึ้นไปยันนะครับ ขึ้นไปยันก่อนหรือว่าเราไปกินเบี้ยริมนะครับ น่าจะไปขโมยกินเบี้ยริมก่อนดีกว่านะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เขาจะให้เรากินหรือเปล่านะครับนี่คือปัญหานะครับไปครับ เบี้ยตรงตำแหน่งชอช้างนะครับ เบี้ยเกือบริมนะครับ ไม่เชิงว่าริมนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ อาจจะเปิดเม็ดมากันก็ได้นะครับเปิดเม็ดมากันเราก็ น่าจะต้องนะครับซ้อนเรือนะครับ ท่านนี้เล่นม้าซ้ายได้ดีมากนะครับ ผิวนะครับผิวไหวดังสายน้ำนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เริ่มจะเครียดนะครับ มีความตึงๆนะครับ ใช้เรือมาผูกนะครับ ใช้เรือมาผูกตำแหน่งนี้ก็นะครับ เราน่าจะใช้เรืออีกลำหนึ่งนะครับเสริมเข้าไปนะครับ เป็นการกดดันนะครับ เลือกที่จะใช้โคนไปผูกนะครับ ผูกตำแหน่งนี้ก็จะเล่นงานเราแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ทิ่มเบี้ยไล่ม้าได้ไหมครับ ทิ่มเบี้ยไล่ม้านะครับ คงต้องไล่นะครับไล่ไปก่อนครับ ทิ่มเบี้ยไล่ม้าไปก่อนนะครับ ให้ม้าดำกลับไปก่อนนะครับกลับมาไล่เรือนะครับ โอ้โหแสบจริงๆนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็คงต้องเดินเรือนะครับกลับมานะครับ มาคุ้มครองโคนดำไอ้โคนขาวนะครับตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ ตำแหน่งต่อไปเราก็คงจะโดนไล่เม็ดนะครับ เม็ดลงคงกลับมาที่ตำแหน่งเม็ดซ้ายนะครับ ตำแหน่งเม็ดซ้ายนะครับเพื่อ นะครับ มาคุ้มครองครูนะครับ คุณครูที่น่ารักนะครับแม่ทัพของเรานะครับ ตาต่อไปนะครับ ก็เป็นตา สีดำนะครับ เดินนะครับ ก็พยายามครับกดดันครับ สีดำนะครับพยายามให้ต่อเนื่องนะครับ กดดันอย่างเต็มที่นะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ สีดำก็พยายามตอบโต้เรานะครับ ตอบโต้เราอยู่ตลอดเวลานะครับแทงเบี้ยตำแหน่งนี้มานะครับ จะมาทำอะไรนะครับ จะขยายเม็ดขึ้นมาเล่นนะครับ ขยายเม็ดขึ้นมาไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่กินนะครับ แทงเบี้ยขึ้นไปเฉยๆได้ไหมครับ แทงเบี้ยขึ้นไปนะครับ เราเลือกที่จะไม่กินนะครับ ไปชะเง้อหงายนะครับอนาคตก็ทิ่มใส่เม็ดนะครับ เพราะเรือข้างหลังนะครับ อนาคตก็อาจจะมีสิทธิ์ขาดได้นะครับ โอ้ยเม็ดเขาก็ไหลมาได้สิอย่างเงี้ย นะครับ ก็เดินไปแล้วครับทำไงได้นะครับ สีดำนะครับ เลือกที่จะปูเบี้ยนะครับ ปูเบี้ยขึ้นมาครับ เอาโคนขึ้นไปรับได้ไหมครับตำแหน่งนี้ เอาโคนขึ้นไปรับนะครับ โอ้โหกินเรานะครับกิน เอาโคนขึ้นไปรับครับ ม้าคู่นะครับของสีดำนะครับ สองตัวนี้ครับ ผิวไหวมากนะครับจังหวะนี้มีจังหวะลอยนะครับ ลอยก็ต้องกินกันนะครับ ลอยเบี้ยนะครับจะเอาเรือมานะครับ เราใช้โคนนะครับ ไปบังไว้ก่อนนะครับขังเรือนะครับ จังหวะต่อไปนี่เราสามารถลอยนะครับโอ้โหว่าจะลอยนะครับ ว่าจะลอยเม็ดนะครับลอยเบี้ยนะครับ จังหวะนี้มีเบี้ยนะครับตัวริมนะครับฟรีอยู่หนึ่งตัวนะครับ สนใจไหมครับ ไปครับกินเบี้ยริมดีกว่านะครับ ไปครับ ทีแรกว่าจะเดินม้าไปไล่เรือนะครับ ตอนนี้เรือเขาติด ภูเขาน้ำแข็งอยู่นะครับเราก็อย่าไปไล่เขานะครับ เขากลับมาเขาก็สามารถพลิกตัวได้นะครับ ใช้เรือมาผูกนะครับ เรือมาผูกตำแหน่งนี้ก็ นะครับ ซ้อนเรือได้ไหมครับ ซ้อนเรือกินเลยนะครับ ซ้อนเรือกินครับ น่าจะเป็นแต้มที่ดีที่สุดแล้วครับ ไปครับ กินเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับ ก็กินกันครับถ้าม้ากินหัวกินด้วยนะครับ เอาม้าเอาเบี้ยกินเราไม่สนนะครับ เบี้ยตำแหน่งนี้ ในอนาคตก็อาจจะม้ามาจับโคนนะครับ มาจับโคนเราก็ไปครับเรือกินก่อนครับ เขาไม่สนนะครับ ไม่สนเราก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเอา ม้านะครับ ไปจับเรืออีกทีได้ไหมครับ ม้าจับเรือนะครับ ม้าไล่เรือไปอีกทีนะครับ เขาเอาม้ากินสองนะครับ กินสองก็กินครับไปครับ ไล่กินเรือนะครับ ใช้ความคิดเห็นเขาสู้กันนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เขาไม่สนนะครับเลือกที่จะเอาม้ากินนะครับ เอาม้ากินนั้นเรา คงต้องกินเรือก่อนนะครับ กินเรือก่อนนะครับ ม้าไปลุกเราได้ไหมไม่ได้นะครับ กินเรือเข้าไปก่อนครับ เขา ผมกินเรือผมก็ผิดนะตำหลักเขาสามารถเอาเรือนะครับกินหนีได้นะครับ ถ้าตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อกี้ถ้าเขาเอาเรือที่ม้าผมจับอยู่นะครับกินเบี้ยนะครับที่ตำแหน่งชอช้าง3นะครับ ทีนี้เรือผมต้องหนีแล้วครับ แต่ก็เป็นเรือเท่ากับเรือแลกโคนนะครับ ก็โอเคครับตำแหน่งนี้ผมได้เรืออีกลำหนึ่งนะครับ ไล่กินเม็ดนะครับ ไปครับ จังหวะนี้น่าจะดีกว่านะครับ ทีนี้ ก็จะเป็น2ติดนะครับเม็ดนะครับกับม้านะครับ โหจังหวะนี้ชุลมุนนะครับชุลมุนชุลเกนะครับ ทิ้งม้านะครับ เกิดอะไรขึ้นกับผู้เล่นท่านนี้นะครับ ขอดูนะครับ 1,300 นะครับ 1,362 ก็แต้มไม่ใช่น้อยนะครับ ไปครับ ไม่น่าจะพลาดง่ายๆนะครับแต่ก็เป็นไปได้เสมอนะครับ กับเกมกีฬาหมากกระดานนะครับ คู่ต่อสู้ยอมแพ้แล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ติดตาม ชมคลิป ต่อไปนะครับสวัสดีครับ